ดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำราสำหรับวันนี้จะขออาราธนาพระชินสีห์กุวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก สำหรับพระชินสีห์หรือพระพุทธชินสีห์กุวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก แต่กรุมาคราวเดียวกันกับ พระชินราชใบเสมาพระศาสดานะครับแต่พระชินสีห์จะพบเจอได้น้อยกว่า น้อยน้อยจนแทบจะ ไม่มีใครพบเห็น นะครับ แต่ก็มีของปลอมอยู่บ้าง เล่นหาต้องพึงระวังไว้นะครับ สำหรับลักษณะ จะเป็นพระพุทธรูปนั่งปานมารวิชัยอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว คล้ายกับพระชินราชใบเสมานะครับแต่ ลักษณะองค์ท่านจะดูล่ำกว่า ดูมีขนาดเขื่องใหญ่กว่า นะครับ เราสังเกตที่องค์พระท่านนะครับ ประทับนั่งอยู่บนบัวหงายหนึ่งชั้น นะครับไม่มีฐานเนื้อเกิน นะครับ การดูพระกุ พระเก่า อายุเป็นร้อยๆปีนะครับ ดูธรรมชาติ ดูความเก่า นะครับผม พุทธศิลป์ สำหรับพุทธศิลป์ของ พระชินสีห์นะครับ ลักษณะจะ ละไม้คล้ายกับ พระชินราชใบเสมานะครับ ที่ทางช่องได้มีการทำ คลิปไปก่อนหน้านี้ พระเก่า เนื้อพระต้องเหี่ยว ย่น บ่งบอกถึงความเก่ามีคราบกุ ติดมาบ้างสำหรับพระที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ล้าง นะครับมีการสึกกร่อนตามธรรมชาติ นะครับ ธรรมชาติขององค์พระนะครับผม จะไม่เหมือนพระใหม่ ที่เพิ่งทำเพิ่งเทเพิ่งหล่อ พระใหม่เนื้อจะเรียบตึง นะครับเหมือนของใหม่ พระเก่า ผมย้ำเสมอว่าเหมือนวัตถุโบราณนะครับ เราดูวัตถุโบราณ ด้วยสายตาได้โดยการ ดูความเก่าดูธรรมชาติความเก่าความเก่าแบบเป็นธรรมชาติไม่ใช่ความเก่าที่ พยายามประดิษฐ์ประดอยทำขึ้นมา มันมีความหลากหลายนะครับ พระเนื้อชินเงินนะครับ เมื่อผ่านอายุเป็น100 ปีธรรมชาติเนื้อชินเงินนี้จะระเบิดออก จะผุจะก่อน นะครับ ถ้าเป็นเนื้อ ชินตะกั่วนะครับแบบนั้นจะเป็นสนิมแดง นะครับ สำหรับเนื้อชินเงิน ก็จะเป็นสนิมตีนกา หรือไม่ก็องค์พระจะ ระเบิดออก นะครับผมจะไม่ค่อยมี สนิมแดงให้พบ ส่วนน้อยนะครับนั่นคือ เป็นพระเนื้อชินเงินที่มีส่วนผสมของ ตะกั่ว ปนเข้ามาในตอนที่ เทหล่อพระ นะครับผม เหล่านี้เพื่อนๆต้องพึงสังเกตไว้ นะครับต้องพึงสังเกต สำหรับ พระชินสีห์ กู่วัดใหญ่ นะครับผม จังหวัดพิษณุโลก นะครับลักษณะองค์พระก็จะ อย่างที่ทุกท่านได้รับชมกันอยู่นะครับ พุทธศิลป์ความงามนะครับ รูปแบบของซุ้ม คาบกุ คาบความเก่า นะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลัง นะฮะ ก็จะเห็น ร่องรอยที่เป็นธรรมชาติ นะครับ การก่อนการผุ ความไม่เรียบตึง นะครับ เหล่านี้ถ้าเรา มีพระอยู่ในมือหรือมีโอกาสได้ไปเห็นพระ ตามแผงตามบ้านนะครับ ลองใช้หลัก ในการพิจารณาดูนะครับท่านจะได้ไม่พลาด พระแท้ๆ พระสวยๆพระกุเก่าๆ เอามาไว้ครอบครองบูชา นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตามนะครับ ช่อง ส่องพระบ้านตามตำรา นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กันเยอะๆนะครับผมทางช่องจะได้มีกำลังใจ ได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ